ห้าอาชีพจับเสือมือเปล่าสามารถสร้างเงินแสนเงินล้านให้กับคนธรรมดาบ้านๆอย่างเราได้ค่ะ โลกมันเปลี่ยนไปหมดแล้ว มันเป็นยุคแห่งออนไลน์ที่มือถือเครื่องเดียวสามารถสร้างรายได้แบบไร้เพดาน ไร้พรมแดน ไร้ข้อจำกัดแล้วค่ะ ซึ่งเมเม่ได้เลือกมา ห้า อาชีพที่น่าสนใจ สามารถสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำในปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ หนึ่ง นายหน้า Affiliate เอาสินค้ามาขายรับค่านายหน้าค่ะ เพียงแค่คุณสั่งซื้อสินค้าตัวอย่างมา แล้วก็มาทำคลิปวิดีโอหรือว่าเอามาไลฟ์สด เพียงแค่คุณเกิดยอดขาย แค่นี้ก็สามารถรับค่านายหน้าแล้วค่ะ สอง รับทำหรือให้บริการทางออนไลน์ เช่น รับตัดต่อคลิปวิดีโอบน TikTok นักเขียนคอนเทนต์ ตากล้อง คนทำรูปภาพกราฟิก สาม เค โอ แอล Influencer Net Idol อาชีพนี้ก็ง่ายมากค่ะ เอาสิ่งที่คุณถนัดออกมาทำคอนเทนต์ ออกมาสร้างตัวตน ทำให้คนเขารู้จักคุณ ให้เกิดผู้ติดตาม ให้เป็นคนดัง แล้วคุณจะขายของก็ได้ จะรีวิวสินค้าก็ได้ มีรายได้หลายช่องทาง รับรายได้หลายต่อ สี่ อาชีพนี้มาแรงแซงทางโค้งมากก็คือนักไลฟ์สด เป็นนายตัวเอง รายได้ไร้เพดาน จะไลฟ์ที่ไหน เมื่อไหร่ จะขายอะไรก็ได้ เพียงแค่คุณมีความสามารถในการไลฟ์สด ห้า อาชีพผู้เชี่ยวชาญ training coaching หรือคนที่มีองค์ความรู้ในสาขาวิชาต่างๆ มาสอนถ่ายทอดความรู้ ไม่ต้องลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง เดินทางลัด ช่วยให้คุณประสบความสำเร็จเร็วขึ้น เพราะยุคนี้เป็นยุคแห่งความเร็วค่ะ ปลาเร็วกินปลาช้า ก็เหมือน TikTok นั่นแหละค่ะ ถ้าไม่ถูกใจ รีบเลื่อนนิ้วผ่านให้ไว ความรู้ในยุคนี้ก็เช่นกันค่ะ เมเม่ถนัดและมีความชำนาญเรื่องการนำเข้าสินค้าจีน ไม่ว่าจะมือใหม่หรือมืออาชีพที่กำลังมองหาช่องทางการสร้างรายได้ จนไปถึงการขยายธุรกิจให้เติบโต เมเม่เปิดคอร์สรับสอนและรับเป็นที่ปรึกษาค่ะ รีบเรียนรู้ รีบศึกษาและลงมือทำ ก่อนที่โอกาสนี้จะหลุดลอยไปค่ะ เมเม่ChinaExpert แชร์ความรู้ธุรกิจไทยจีน รู้ลึก รู้จริง เรื่องจีน